เยอะมากทุกคน ปาปาภามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของน้องๆนั่นก็คือการยำสลามวันนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเราจะมายำสลามเก่าแก่เยอะแยะมากมายของปาปาภาทั้งหมด100กระปุกเลยเอาความจริงก็ไม่ได้นับหรอกนะแต่พี่ภาคิดว่าก็เป็นร้อยอะเพราะมันเยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะมากๆมีทั้งของดีของเสียของไม่ดีนะคะรวมกันอยู่ที่นี่เลยแต่ถ้าขึ้นลาจริงๆเราจะคัดออกนะส่วนมากจะเป็นกากเพชรมากกว่าเนาะมีใครอยากดูแล้วว่าวันนี้ยำสลามของเราจะวิสบึ้มขนาดไหนกดไลค์ปาภารัวๆแล้วตามมาดูกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มกระปุกแรกกันเลยนะคะอันนี้เป็นสีเหลืองนะคะโหเป็นเหลืองกล้วยๆเลยข้างในมีกากเพชรด้วยเหลวแล้วค่ะทุกคนดูว้ายเหลวมากเลยอันนี้แทบจะเป็นกาวเลยนะถ้าจะเก็บไว้นานมากๆแล้วค่ะข้างใต้ล่างเขาน่าจะเป็นกากเพชรเดี๋ยวเอาให้ดูนี่มองไม่เห็นเลยใช่ไหมเพราะมันมีกากเพชรอยู่ด้านในอันนี้น่าจะทำปี 2018 เลยซ้ำปีที่แล้วนะคะอันนี้นะใส่กระปุกเป้าพาด้วยสีส้มค่ะทุกคนข้างในเป็นยังไงไหนเทเลย โอ้เป็นแบบนี้ ข้างในก็เป็นมุกมุกค่ะเป็นกากเพชรมุกมุกนะ มองไม่เห็นเท่าไหร่ค่ะ นี่เป็นผงกากเพชรด้วยเป็นผงมุกด้วยค่ะทุกคนผงมุกนี่กระปุกที่2หมดไปแล้วนะคะมากระปุกที่3กันบ้างนี่กระปุกที่3สีฟ้าทุกคนดู กดไว้เหลวแล้ว เหลวว้ายไหลออกมาอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้เหลวเละมากค่ะ ดู โอ้ตั้งแต่ชาติปางไหนคะพี่ภา เป็นเนื้อคู่กันมานะคะตั้งแต่ชาติปางไหน โอ้โหชาติปางนี้เลยพี่ภาสีสวยมากอ่ะอันต่อไปค่ะนี่ว้ายไม่พายฉันล่วง นี่เปิดเลยโอ้อันนี้นะทำนานมากเหลวอันนี้สีใสค่ะ เหลวเลยจ้าเจ๊ เหลวมากๆอันต่อไปค่ะอันนี้เป็นสีออกเนื้อเนาะ ดูกระปุกปาปาภาฝาเจด้านะคะ <laughs> อันนี้ก็เหลวเป็นน้ำเลย นี่อันนี้สีแดงนะคะเป็นปาปาภาเหมือนกันใช้กระป๋องปาปาภาหมดเลยเนี่ย นี่ อุ๊ยอันนี้ยังเป็นเหมือนหมากฝรั่งอยู่เลยค่ะจับยืดว้ายแต่ก็เลอะมือไม่น่าจับเลย เลอะมือค่ะทุกคนมันไม่เหลวแล้วมันไม่แข็งมันเป็นเหมือนหมากฝรั่งมาเกิดค่ะกับชาติมาเกิด หมากฝรั่งกับชาติมาเกิดฮัลโหล มันมีกากเพชรอยู่ข้างในด้วยนะดูดิเอาไม่ออกอ่ะโอ้โหแข็งมาก มันเป็นสลามรุ่นยุคไดโนเสาร์ค่ะทุกคน <laughs> จูราสสิกพาร์คยังต้องอายเจอสลามปาปาภานี้เข้าไป ไม่หมดจนได้หมดแบบโอ้โหย้อยมากเลยเจ๊เจ๊กระปุกต่อไปโอ้สีน้ำเงินค่ะอันนี้สีน้ำเงินเข้มมากลาดลงไปเลยโอ้ยลาดลงไปเลยเจ๊เจ๊แสดงถึงความเก่าเก็บมากๆค่ะสีสวยอ่ะเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่แก อ๋อข้างล่างเป็นกากเพชรด้วยดูดินี่กระปุกต่อไปนะคะเป็นสลามน้องบูมนั่นเองอันนี้นานมากๆแล้วโอ้ไม่ได้แกะโอ้ไม่ได้แกะเลยอ่ะดูดิเหลวน้องบูมน่าจะให้มารีวิวนะคะ <laughs> น้องบูมพี่ปารีวิวให้แล้วนะ <laughs> พี่ปาแบบนี้ก็ได้เหรอชึบ อันต่อไปค่ะโหเป็นสีเขียว สีเขียวอุ้ยอันนี้แข็ง อันนี้จับได้ดูสิอันนี้แข็ง เย่เย่เย่ นี่แข็งค่ะจับได้อันนี้สีม่วงไหนดู โอ้อันนี้ก็จับได้เหมือนกัน ดูสิยืดยืดเลยเห็นปะ ยืดจุ่มลงไปแล้วนี่อันต่อไปนะคะสลามกาแฟค่ะ ใช่ไหมกาแฟนี่ ราดลงไปเลยโอ้อันนี้ยังถือว่าแข็งอยู่เลยนะเนี่ยสลามกาแฟ นี่ต่อไปนะคะรุ่น Unlimited Edition นะ <laughs> รุ่นนี้นะเปิดเลย นี่ เป็นแบบนี้นะเป็นโฟมโอ้โฟมกระจายค่ะทุกคน และข้างในเป็นสลามใสค่ะโอ้โหน่าเล่นมากไหนยืดให้ดูอีกสักหน่อยก่อนนี่ มีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บด้วยอ่ะอันนี้คือดีมากอ่ะ เสียดายเลยนี่โอ้ยังเล่นได้อยู่เลยนะอันนี้ยืดนะ ยืดโอ้ยอันนี้ดีอ่ะนี่อันนี้ก็มีโฟมเหมือนกันแล้วก็เป็นสีแดงค่ะจับโอ้ไปเลยเลย เริ่มจะเยอะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะพี่พาขอรีภาพเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ครบ100กระปุกค่ะ ตอนนี้นะคะยำสลามของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่พาใช้ดินเบานะโรยด้านหน้าค่ะเหมือนเป็นวิปครีมอีกทีนึงดูสิเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยำกันเลยเหนื่อยมากเลยเพราะว่าหลายเป็นร้อยๆกระปุกเลยนะคะนี่เราจะเริ่มยำดูดิ เยอะมากทุกคนดู มันจะมีทั้งแบบว่าเหลวแล้วก็แข็งด้วยนะมันก็จะค่อนข้างที่จะออกแรงนิดนึงเห็นปะสวยอ่ะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้นะเห็นปะโอ้ มาก้มดูใกล้ๆดีกว่า สีสันสวยสดใสค่ะดู นี่มีสีฟ้าอยู่ด้านในโอ้ มันเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่เลยค่ะทุกคน โอ้สวยมาก โอ้โหทุกคนอยากให้ยำมากนะคะถ้าสลามไม่เยอะพอก็จะยำไม่ได้ค่ะต้องรอเวลานะคะให้สลามแบบหลายๆร้อยกระปุกยำทีก็จะแซ่บเวอร์แบบนี้เลยนะคะนี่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 พอเราคนเขาสักพักนะให้เข้ากันเราต้องใส่น้ำบอแหลกเข้าไปค่ะสลามถึงจะเป็นตัวค่ะถึงจะเป็นก้อนนะถ้าเราใช้น้ำยาธรรมดาจะไม่เป็นแล้วนะเพราะว่ามันผ่านการทำบดบี้เป็นสลามไปเรียบร้อยแล้วนะคะขอตัวไปคนก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้สลามของเราก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่อนข้างที่ก็จะหนืดขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงค่ะแต่ว่ายังไม่จับตัวเป็นก้อนเดี๋ยวปาปาภาจะใส่น้ำบอแหลกลงไปเนาะเทลงไปเลย นี่ ทีนี้เราต้องใช้มือนะคะลงไปนวดแล้วค่ะนี่ เห็นไหมเริ่มไม่ติดมือนะคะ เพราะเรามีน้ำบอแหลกโหดูข้างในสอดไส้ด้วยถ้าเอาเข็มใส่เข้าไปเนี่ยเป็นยังไงเนาะ <laughs> พูดกันสยองแล้วอ่ะพี่ภาเสียวมากเลยอ่ะเอาเข็มใส่เข้าไปไงแล้วก็ให้พี่ภากำไงฮัลโหลพี่มายังมีชีวิตอยู่ไหมยังอยู่ใช่ไหม ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะกดไลค์ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอางั้นเลยใช่ไหม ทาดานี่นะคะได้แล้วค่ะสลามยำของเราดูสิเพราะว่าเขาหนืดขึ้นมาแล้วแบบมันเลิศมากคือพี่ภาปวดแขนไปหมดเลยนะคะนวดนานมากดูสิเป็นครึ่งชั่วโมงเลยอู้ใหญ่วิสบึ้มมาก นี่เดี๋ยวเราจะมาลองเทใส่โต๊ะดูนะคะ อ้าว วิสบึ้มจริงๆนะทุกคนระวังจะไหลลงโต๊ะจะเปื้อนเสื้อผ้านะคะใครเล่นสลามระวังให้ดีนะที่พี่พาไปขายของมานะพ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าเลอะเสื้อผ้ากันเยอะมากแล้วก็ถามว่าเลอะแล้วทำยังไงนะคะน้องๆรู้ไหมว่าเลอะแล้วทำยังไงเราต้องเอาไปแช่น้ำนะเพราะว่าเนี่ยสลามมันก็เหมือนกาวนะแต่ว่าถ้ามันแข็งมากๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ออกเนาะเราก็จะต้องไปแช่น้ำไว้ก่อนค่ะแช่ไว้ก่อน1คืนนะมันก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเรื่อยๆค่ะดูสิโอ้ ใหญ่มากใหญ่วิสบึ้มมากอันนี้น่าจะเป็น10 กิโลเลยนะคะ เพราะว่าหลายร้อยกระปุกมาก โอ้ยเมื่อยแขน เมื่อยแขนมากๆเลยเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบกันรักกันก็อย่าลืมกดติดตามปาปาภาไว้ให้ดีๆนะคะแล้วอยากให้ปาปาภาเอาอะไรมาทำอีกในช่องปาปาภานี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะเท่งไอคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ ได้แน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ